แล้วเจ็บนี่คือข้อไหนฮะ
ผมจะเป็นใต้ใต้ร่องเนี่ยฮะใต้ร่องขาเนี่ย
ข้อพับ
ครับตามข้อพับแล้วก็จะตึงตรงน่องนี่หน่อย
อ่าฮะ
ครับ ตอนแรกก็คิดว่า เราเล่นเกินไปหรือเปล่าเล่นมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ก็ยังไม่ได้คิดเลยตอนนั้น มันยังฟิตอยู่คล้ายๆยังฟิตอยู่นะ <laughs> ก็ยังทานยาแก้ปวดอะไรไปบ้างนิดหน่อย
ครับ
ก็ยังโอเค
แล้วแล้วมาทราบว่าเป็นข้ออักเสบเพราะใครบอก
มันอาการมันเกิดขึ้นจากตรงกระตุ่มเนี่ยนะ
นะฮะ
มันบวมขึ้นมาเลยโดยที่ผมไม่ทราบเลยว่ามันบวมขึ้นมาได้ยังไง
ที่ข้อเท้าก่อนนะฮะอ่าบริเวณตาตุ่มอืมอืม
นะฮะตรงตรงตรงด้านนี้เลยครับ บวมมามากเลยเอ๊ะแปลกเป็นอะไร
ครับ
ก็เลยได้ไปหาหมอที่ที่ทำงานเขาจะมีสำนักงานแพทย์ใช่ไหม
คุณหมอ ครับ
ไปตรวจโอ้โหยูริกขึ้นมาเกินต้องไม่รู้เท่าไหร่เลยเขาบอกเริ่มเป็นเกาต์แล้ว
อ๋อ
<laughs> ผมงงมากเลยอ่ะ
เอาคุณหมอบอกเป็นเก๊าท์
ครับผมยูริกสูงมากพอให้ยามาทานมันก็หายไงฮะมันไม่ปวดมันไม่เจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ก็ใช้อยู่แค่นี้
ก็แต่จริงๆก็คือออกกำลังกายก็ยังออกกำลังได้ก
<laughs> ติลอด
นยาก็ก็หาย
แต่แต่ออกตอนหลังนี่ก็ลดลงแล้วครับ
มันมีความกังวลอะไรไหมฮะ
มันคือมันจะตึงอ่ะมันจะตึงมากเลยตรงน่องเนี่ย
คือคนเป็นนักกีฬาพอมันไม่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
เอ๊ะจะทำยังไงทำไมมันไม่กลับมาปกติเออเราคิดว่าเรายี่สิบห้าตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่เลย <laughs> คิดว่าอย่างนั้นตลอดนะ
เออ
<laughs> เพราะเล่นอย่างนั้นมาตลอดเลยไงฮะไม่เคยเบาเลย
แล้วแล้วอะไรถึงถึงรู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องหาตัวช่วยอื่นๆนะ
เพื่อนมีเพื่อนอยู่คนเขาก็ทานบิมเนี่ยมาเป็นปีละ
อืม
เขาก็บอกตลอดนะเอาลองอันนี้ไปทานสิเราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่ามียาฟรีกินอยู่อะ
ครับ อ่า
ก็เลยไม่เชื่อ
คนไทยเป็นอย่างนี้ชอบของฟรีฮะ
<laughs> ครับผมโอ้หมอระดับ โรงพยาบาลใหญ่โตมโหฬาร <laughs> คือยังไม่เชื่อฮะจนเจ็ดเดือนกว่าเขากินไปเขาบอก
เอาแน่นอน
ทดลองบิมดูซิอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ทดลองเลยชุดใหญ่เลยว่างั้นเถอะ
อืม
สั่งบิมกล่องใหญ่เลย แล้วก็สีชมพูอะไรสั่งเป็นชุดไปเลยอ่ะ
อ่า
เริ่มลุยเลยนะครับกลับไปก็สามเม็ดก่อนเลย
ครับ สีชมพูสามเม็ด
ครับ แล้วก็น้ำมังคุดด้วยตอนเช้าตอนเย็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ควบคู่กันไปเลย
ทุกวันนี้ยังยังบิม
เม็ดเดียวเอง
เหลือเม็ดเดียว
ครับเพราะว่าหลัง
ทำไมลดเร็วจังเลยฮะ
เขากลัว
<laughs> เพราะตอนนี้มันไม่มีอาการอะไรแล้วไงฮะแล้วตอนนี้ผมยังเล่นกีฬาได้เต็มที่เลย
อ๋อ ยังตีได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเชนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ไม่ได้ล้มยืนมาก เพราะเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
ยืนมาก
ก็คือว่าแต่ใช้ข้างเนี้ยมากกว่าหยิบนี่หยิบนี่หันมาข้างเนี้ยจะจะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
อืม แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยอง แล้วห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
แสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอก
แสนสองเอง
จ้ะ
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า
บอกเขาปรึกษาน้องสาว
สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพูสิบหกธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็
จ้ะ
มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าฉันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ
อืม อืม
ก็กินต่อมาอีกยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัว
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นเต้นจังหวะอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า
เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าสิบมันมีเป็นห่วงๆอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าสิบถ้า
เออ เอออ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็ ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช ห้า ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป